สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Moonlight Blade นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับผมว่าเข้ามาครั้งแรกเนี่ยร้องโอ้โหเลยนะครับผมไม่ใช่อะไรฮะอ่านไม่ออกเลยนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะฮะ สำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมเร็วๆนี้จะมีเปิดให้ลงทะเบียน register นะครับผมแล้วก็จะมีให้เล่น closed beta กันด้วยนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมา preview เกม Moonlight Blade กันนะครับผมถามว่าทำไมเรียกว่า preview เพราะว่าเราอ่านไม่ออกเลยนะครับก็เลยเรียกได้ว่า preview ไปก่อนเอาไว้เดี๋ยวมันเข้าไทยค่อยเป็นรีวิวแล้วกันนะฮะโอเคครับสำหรับเกมนี้นะครับผมรู้จักมาจากอาจารย์ม่อนนะครับผมอาจารย์แกบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกม MMORPG นะครับผมซึ่งกำลังจะเข้ามาเปิดในไทยเร็วๆนี้เลยนะครับผมโดยตัวเกมนะครับผมจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับผมโดยแบบ cross platform นะก็คือเล่นในทั้งมือถือและในคอมในเซิร์ฟเดียวกันนะครับผมเช่นสมมุติเอ้ยเราเล่น PC ไปสักพักหนึ่งแล้วแบบติดธุระออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยก็ไป login ในมือถือเล่นต่อได้นะครับก็คือมันเซิร์ฟเดียวกันนั่นแหละทั้ง PC ทั้งมือถือใช้เซิร์ฟเดียวกันใช้ตัวละครชุดเดียวกันได้เลยนะฮะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าภาพมันจะต่างกันระหว่างมือถือกับคอมนะผมคือภาพอ่ะเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งมือถือทั้งคอมแล้วก็มันไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีมาสักพักนึงแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยมือถือสมัยนี้ก็แทบจะเรียกว่าเล่นได้หมดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับเกม Moonlight Blade อันนี้นะครับผมสร้างมาจากนิยายของโกเล้งนะครับผมชื่อนิยายชื่อว่าขอบฟ้า จันทรา ดาบนะครับผมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะรู้จักก็คือจอมดาบหิมะแดงนั่นเองนะฮะและด้วยความที่มันมาจากนิยายนะครับผมมันก็มี quest เนื้อเรื่องนะครับซึ่ง quest เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะอิงการตัดสินใจของเราด้วยนะครับผมมันจะมีคือตอนที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะว่าตัวเลือก1 2 3นะครับผมซึ่งแต่ละอันเนี่ยเลือกไปแล้วจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแตกต่างกันนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเมื่อกี้เป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยคงง่ายหน่อยนะครับผมก็จะเล่นตามเนื้อเรื่องที่เราอยากให้เป็นได้นะครับผมมันจะมีจุดจบของเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันตามที่เราเลือกไปนะครับผมไหนๆก็มาพูดถึงความแตกต่างแล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มีอยู่ด้วยกัน6คลาสด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนของคลาสอาชีพกันดีกว่านะฮะในส่วนของคลาสอาชีพเกมนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยเปิดมาใหม่ๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน6คลาสนะครับผมคลาสแรกก็คือคลาสกระบี่นะฮะความสามารถเนี่ยจะเน้นไปทางการโจมตีนะครับผมและเล่นค่อนข้างง่ายนะฮะก็ตัวสายพระเอกนะครับผมส่วนใหญ่กระบี่ดาบเนี่ยก็จะเป็นสไตล์พระเอกอยู่แล้วนะฮะก็จะมีให้เลือกทั้งเพศหญิงเพศชายนะฮะ นี่เลย นี่ครับอันนี้คือตัว teaser ของมันนะครับผมคลาสต่อมานะครับผมคือคลาสล่มนะครับผมคลาสล่มเนี่ยบังคับตัวผู้หญิงอย่างเดียวนะครับผมออกแนวแม่พระเลยนะครับมาแบบเย้ยยุรญาตนะครับผมสายล่มเนี่ยหนักจะไปทาง support นะครับผมก็คือเป็นสาย support สาย heal นะครับผม skill เนี่ยจะเป็นทางเอาตัวรอดนะครับผมเพิ่ม heal เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ damage ไม่หนักนะฮะแต่สวยนะครับผมสายนี้นี่สาวๆท่านใดนะครับผมหนุ่มๆท่านใดเนี่ยต้องการความสวยงามรักสันตินะครับผมเชิญสายนี้ได้นะครับต่อมานะครับผมอาชีพที่3นะครับผมนั่นก็คือทวนนะครับผมทวนเนี่ยก็จะมีทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับ ความสามารถของทวนเนี่ยจะไปทางแนวการแทงมากกว่านะครับผมก็คือ damage จะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับผมแต่จะเน้นไปทางถึกทนนะครับผมแต่ที่เขามีธนูทั้งหลังเนี่ยคือเขาไม่ได้ใช้ธนูยิงนะครับผมเขาเป็น skill หนึ่งของเขานะฮะคือแทงทวนไปแทงทวนมานะครับผมคว้าธนูขึ้นมายิงนะครับแต่ปกติแล้วเขาไม่ได้ยิงธนูกันนะฮะก็เหมือนเป็นเอามาประดับเอาไว้ใส่ skill ให้มันครบเฉยๆอะใครชอบสายถึกทนนะครับผมแนะนำสายทวนเลยฮะ ต่อมานะครับผมอาชีพหมัดเมานะครับผมหรือว่าถือน้ำเต้านั่นเองนะครับผมอาชีพนี้มาจากพรรคกยาจกนะครับผมแล้วก็เมื่อเล่นอาชีพนี้นะครับคุณจะได้น้องหมาไปเดินตาม1ตัวด้วยนะครับผมซึ่งน้องหมาตัวนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปโจมตีนะครับผมเพราะว่าผมลองเล่นคลาสนี้ในเซิร์ฟไต้หวันแล้วนะครับผมน้องหมาเนี่ยมีไว้ buff นะครับผมเอาไว้เดินตามเป็นกำลังใจให้เราเฉยๆนะครับผมแล้วก็ไว้ buff นะครับน้องเขาไม่ได้โจมตีด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอาชีพคลาสนี้นะครับผมจะเน้นหนักไปทาง CC นะครับผมพวก skill buff debuff ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ถึกประมาณนึงเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึกมากเท่าไหร่นะฮะเน้นความน่ารักของน้องนะครับผมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องเขายังอยู่กับพรรคนี้ได้นะครับผมเพราะว่าพรรคนี้คือพรรคกยาจกนะครับผมชื่อท่าไม้ตายของประมุขพรรคแต่ละอันนี่ไม้เท้าตีสุนัขนะครับน้องก็ยังอยู่ไม่กลัวกันบ้างเหรอฮะใครชอบเลี้ยงน้องนะครับผมก็สามารถมาเล่นคลาสนี้ได้นะครับถึกใช้ได้เหมือนกันนะครับ คลาสต่อมานะครับผมก็คือคลาสขลุ่ยนั่นเองนะครับผมคลาสนี้เนี่ยจะเป็นสาย support นะฮะออกไปทางเน้น buff skill โจมตี buff skill ป้องกันอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมนี่ฮะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ ใครที่อยากจะเป็นคุณชายเป่าขลุ่ยนะครับผมก็สามารถมาลองคลาสนี้ได้นะฮะมาถึงคลาสสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือ คลาสพัดนั่นเองนะครับผมคลาสพัดเนี่ยมันจะใช้ในการโจมตีระยะไกลนะครับผมอารมณ์เหมือนยิงไกลนั่นแหละนะครับซึ่ง skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปทางโจมตีหมดเลยนะครับผมซึ่งก็มีความยากค่อนข้างสูงนะครับผมและที่สำคัญนะครับตัวจะบางนะฮะดังนั้นเนี่ยใครจะเล่นอาชีพนี้ก็ต้อง มีฝีมือนิดนึงนะผมหลบพิ้วๆหน่อยนะครับไม่งั้นนี่คือตัวเราบางมากอ่ะ ยิงๆไปเพลินๆนี่โดนสวนมาเราจะแตกเอานะฮะนอกจาก6คลาสหลักที่เข้ามาตอนเริ่มเกมแล้วนะครับผมอนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะอีก3คลาสที่อยู่ข้างๆเนี่ยน่าจะเข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีระบบคลาสรองด้วยนะครับผมคลาสรองคล้ายๆกับอาชีพเสริมนะครับก็จะมีเช่นผู้คุ้มกันนะครับผมนักปราชญ์นะฮะนักล่าค่าหัว นักสำรวจพ่อครัวมือปราบพวกนี้ซึ่งทำให้เราไปเก็บทรัพยากรในเกมได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นใครอยากลองเป็นอาชีพรองแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้อิสระเลยนะครับผมต่อมานะครับผมอีกระบบหนึ่งที่เป็นจุดขายของเกมนี้นั่นก็คือการตกแต่งตัวละครนั่นเองนะครับผมคือเกมนี้มันแต่งตัวละครได้ค่อนข้างละเอียดนะครับผมและเข้าไปในเกมเนี่ยมันก็ยังได้หน้านี้เข้าไปด้วยนะครับผมเพราะผมลองเข้าไปในเกมแล้วมันก็ได้ด้านที่เราแต่งเข้าไปจริงๆนะครับผมไม่ใช่เป็นแบบเข้าไปเป็นเหลี่ยมๆอะไรอย่างนั้นนะครับ เราก็สามารถแต่งได้เต็มที่เลยนะครับผมก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะฮะแล้วก็จะมี preset ให้ด้วยนะครับผมคือด้านซ้ายเนี่ยเป็น preset นะครับผมเป็นแบบแต่งสำเร็จรูปนะครับผมเราจิ้มจิ้มเอาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครแบบเลือกโครงมาแล้วอยากมาแต่งละเอียดนะครับผมก็สามารถกด next ต่อไปได้นะครับผมและนอกจาก preset นะครับผมยังมีเป็นการขายของเล็กๆน้อยๆแล้วด้วยนะครับผมด้านขวามือนะครับผมมันจะเป็นแบบเรียกว่าไงเดีย เป็น การเอาของแฟชั่นนะครับผมมาให้ลองใส่ดูนะครับผมว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะครับผมใส่ปุ๊บเป็นหัวแมวนะฮะหรือว่าจะเป็นแว่นตาก็มีนะครับผมอันนี้รู้สึกจะเป็นของแคทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือว่าชุดนะครับผมชุดแฟชั่นนะครับก็มีให้ลองก่อนนะครับว่าใส่ชุดแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ มันมีชุดแฟชั่นเยอะนะครับผม นี่ ปึ๊บปึ๊บเป็นไงฮะคือชุดแฟชั่นเนี่ยมันไม่ได้ คือชุดแฟชั่นไม่ใช่แค่ย้อมสีนะครับผมมันคือมีรายละเอียด detail ของมันนะฮะก็คุ้มค่ากับการเป็นชุดแฟชั่นหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีลองท่าทางให้ดูนะครับผมว่าเอ้ยท่าทางประมาณไหนนะครับนี่เป็นไงฮะจบแล้วนะครับผมมีท่าเต้นน้องแมว แล้วพอกดอีกทีนึงนะผมก็จะเป็นการแต่ง detail แล้วนะครับผมว่าหน้าผากกว้างไหมนะครับผมแก้มคางนี่ มีจัดทุกโอ้มีเหนียงด้วยนะครับผมเรียกว่าละเอียดนะครับผมงานละเอียดนะฮะ ลูกตานะครับผมมีดวงตาด้วยนะสามารถจัดดวงตาได้นะครับ มียันเนตวงแหวนนะครับ ดูฮะบอกเลยงานละเอียดนะครับผมนี่ครับจัดทรงผมไปนะครับ อันนี้ก็เป็นให้ test แฟชั่นนะครับผมก็กดสร้างตัวไปนะครับสำหรับภาพในเกมนะครับผมมันจะเป็น 3D เต็มรูปแบบนะครับผมก็อันนี้ผมเลือกเป็น 3D มันจะเลือกได้อีกเป็น 2.5D ก็ได้นะครับผมแบบนี้นะฮะคือผมก็เดาๆเอาเพราะว่ามันอ่านไม่ค่อยออกนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอาชีพพ่อครัวนะครับผมคือด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกมจอมยุทธนะครับผมดังนั้นเนี่ยการเหาะเหินเดินอากาศตีลังกาหรือบินเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ นี่ฮะมันมีให้กระโดดสูงอยู่นะครับผมปุ๊บ นี่ไงนินจาเอ้ยไม่ใช่นินจาจอมยุทธที่แท้จริงนะผมต้องโดดข้ามกำแพง ขึ้นบนหลังคาได้นะฮะ แล้วมันจะมีฟีเจอร์บินด้วยนะอ๋อนี่ต้องกดกระโดดแล้วกด shift นะครับผมมันจะคล้ายๆกับการล่อนนะครับ แบบนี้นะครับฟึบเห็นปะ เป็นไงล่ะ นี่แหละเกมจอมยุทธที่แท้ true นะฮะและนอกจากนี้นะครับผมระบบฉากต่างๆอะไรพวกนี้จัดโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเล่นไม่เป็นนะครับไม่ต้องห่วง มันมี ด้านซ้ายมือจะมี quest ให้นะครับผมเราสามารถกดตาม quest ได้เลยนะครับเพราะว่าผมมาเล่นเซิร์ฟไต้หวันผมก็งงเหมือนกันเล่นไม่เป็นนะครับผมจีนล้วนนะฮะเราก็กดตาม quest ไปก่อนได้นะครับผมแต่ถ้าเล่นเซิร์ฟไทยน่าจะง่ายกว่านี้นะครับชีวิตดูน่าจะมีความสุขนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเกมนี้มันมีระบบแต่งบ้านด้วยนะครับแต่ผมยังเข้าไม่ถึงคอนเทนต์นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคอนเทนต์มันปลดได้เลเวลอะไรนะฮะต่อมานะครับผมระบบที่สำคัญในเกมนี้นะครับผมนั่นก็คือระบบ PVP นั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยมี PVP ตั้งแต่ 1v1 นะครับ 5v5 40v40 หรือว่า Battle Royale นะครับผมโดดลงมาแล้วไปหาของใน map เอานะครับก็มีนะครับ แล้วก็โหมด PK ก็มีเช่นกันนะครับซึ่งการ PK เนี่ยก็จะ PK ตาม map ทั่วไปได้เลยคือเปิด PK มาก็ซัดกันนวลข้าง map ได้เลยนะฮะ ซึ่งไอ้พวกโหมด PK อะไรพวกนี้มันจะไปสอดคล้องอาชีพเสริมนะผมเช่นนักล่า มือปราบอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นระบบของตัวเกมที่เข้ามาให้เล่นกันนะฮะโอเคและแน่นอนนะครับผมเกมสไตล์นี้ต้องมีระบบ guild war นะครับผมการ guild war ในเกมนี้เนี่ยจะเรียกว่าสำนักนะครับผมก็จะสามารถเอาสำนักเราไปตีกับสำนักฝั่งตรงข้ามได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมสามารถไป pre-register ก่อนที่เว็บของ Moonlight Blade ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะเขาจะมีกิจกรรมแจก key ของโค้ด beta นะครับสำหรับใครที่อยากไปทดสอบเซิร์ฟไทยก่อนนะครับโดยวิธีการแจกโค้ด beta เนี่ยง่ายมากนะครับผมนั่นก็คือเข้าไปที่เว็บของ Garena World นะครับผมคือเร็วๆนี้ Garena เนี่ยมันจะจัดงานชื่อว่า Garena World นะครับผมวันที่ 2-3 เมษายนนี้นะครับผมในงานเนี่ยก็จะมีเกมของ Garena รวมเข้าไปเยอะแยะเลยนะครับผมทั้ง ROV ทั้ง Call of Duty นะครับผมหรือว่าจะเป็น Moonlight Blade เองที่เพิ่งจะเปิดตัวนะครับและใน Garena World นะครับผมถ้าจะเปิดตัวเฉยๆก็ใช่ที่นะครับผมเขามีแจกทองด้วยนะครับผมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับในวันที่ 2-3 นี้นะครับซึ่งการเข้าไปงานของ Garena World เนี่ยมันเป็นงานผ่าน Facebook Live นะครับผมแล้วก็เว็บของ Garena World เองนะครับไม่ต้องไปที่สถานที่จริงนะครับผมดังนั้นใครที่นั่งอยู่บ้านเนี่ยก็เปิด Garena World ไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งในงานเนี่ยจะมีการแจกโทเค็นและเอาโทเค็นอันนี้ไปแลกของได้นะครับผมซึ่ง key ของโค้ด beta เกม Moonlight Blade เนี่ยก็ใช้โทเค็นแค่ 60 เหรียญนะครับอันนี้นะครับผมอันนี้คือเว็บของ Garena World นะครับผมก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีสร้างตัวละครนะครับผมแล้วก็จะมีดูการแข่งขันนะครับผมวันที่2วันที่3เนี่ยก็จะมีการแข่งขันก็จะมีการพูดคุยต่างๆนะครับผมกิจกรรมต่างๆมากมายเลยแล้วก็แจกของนะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับผมก็ต้องทำภารกิจข้างในงานเกมนะฮะภารกิจเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เนี่ยลงทะเบียนนะผมสร้างตั๋วเข้า Garena นะครับผมก็จะได้30โทเค็นนะครับผมแชร์ Facebook แชร์ผ่าน Twitter นะครับผมเข้าระบบแนะนำเพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับ ดูพิธีการเปิดงานครบ5นาทีนะครับผมดูครบ15นาทีดูครบ30นาทีได้80โทเค็นอะไรพวกนี้นะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยดูได้ตรงนี้เลยนะครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีของแต่ละเกมเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นของ Garena World เนี่ยก็จะเป็นพวกเสื้อกระเป๋าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นของ Moonlight Blade เนี่ยก็นี่เลยครับผมโค้ด beta key นะครับผม60โทเค็นเท่านั้นเองนะผมซึ่ง60โทเค็นเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันแค่เข้ามาสร้างอวตารก็ได้แล้ว30นะครับผมแล้วก็ไปนั่งฟังพิธีกรอีกสัก15นาทีเนี่ยก็ได้แล้วครับผม60โทเค็นนะฮะเราก็จะได้ตัว key ของMoonlight Blade มาลอง test ตอน closed beta แล้วนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมชิงทองของเกม Moonlight Blade นะครับก็สามารถประชันชิงทองกันได้ที่ Facebook Live นะครับผมของ Moonlight Blade นะครับหรือว่าทางเว็บไซต์นะครับผมซึ่งในการร่วมชิงทองนะครับผมต้องใช้ 1,200 โทเค็นในการสุ่ม1สิทธิ์นะครับผมใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืมเอาโทเค็นไปแลกกันด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากทอง1บาทแล้วยังมีทองครึ่งสลึงอีก18รางวัลด้วยนะครับผมก็สามารถไปลองกันได้นะผมวันที่ 2-3 เมษายนนี้ในเว็บ Garena World นะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจเกม Moonlight Blade นะครับก็อย่าลืมไปรับ key ที่งาน Garena World 2022 ด้วยนะครับผมจะได้มาลองเล่นกันนะครับใน closed beta นะครับไหนๆก็มาแล้วไปดู cash shop กันหน่อยนะฮะ cash shop ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมก็จะมีชุดแฟชั่นนะครับผมชุดแฟชั่นปุ๊บเข้ามานี่นะครับอันนี้ซื้อได้ทั้งชุดเลยนะครับ ซื้อปุ๊บจบนะฮะ นี่แล้วก็จะมีตัวอะไรเนี่ยน่าจะเป็นตัวเกาะหลังนะครับผมแฟชั่นเช่นกันนะฮะของแปะหัวนะครับผมมีเขากวางมีล่มนะครับผมล่มแปะหลัง นี่ชุดจอมยุทธนะครับ นี่เห็นปะคือชุดแฟชั่นมันคือแบบตั้งใจออกแบบจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ย้อมสีนะครับโอเคและนอกจากนี้นะครับผมยังมีส่วนที่เป็นกาชาด้วยนะครับผมกาชาเนี่ย น่าจะสุ่มจากของพวกนี้ทั้งหมดนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผมแต่ดูชุดก็โอเคอยู่นะครับนี่อันนี้คือชุดกาชานะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะใน4แบบนี้นะครับผมอาจจะเป็น rate การออกหรือเปล่านะครับเพราะว่าจีนล้วนอ่านไม่ออกจริงนะครับเอาไว้เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟไทยค่อยว่าอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube กันเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ